คนมารักใคร่มาเอ็นดูเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างที่พวกเรามีแฟนคลับมีรายการเขาก็มีทุกคนเอาง่ายว่าลิเกเนี่ยเขาจะมีหัวเชื้อของเขาอยู่แล้ว
อืม
ดวงเขาเนี่ยหรือแต่ละคนที่มาเป็นลิเกเนี่ยเขาจะมีดวงดาวเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเสน่ห์ดาวเขาจะซ้อนกันสองดวง อ่าพอมาเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์เมตตาเสร็จพอเขามาเสริมอีกมันก็ยิ่งจะเสริมให้คนรักเมตตาหรือว่าเราจะขออะไรก็ง่ายขึ้นเจรจาอะไรก็ง่ายขึ้นและอันเนี้ยจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นแม่ค้าแม่ขายสำหรับคนที่ต้องการขอยอดนะครับหรือว่าสำหรับคนที่จะต้อง อ่าใช้วาจาในการพูดนะครับส่วนใหญ่ถ้าจะแนะนำเนี่ยจะให้ปกติลูกศิษย์ที่เราไปจะบูชาสองเส้น
อืม
นะครับก็คือหนึ่งมีเสน่ห์เมตตา
ครับ
สองนะครับคือดักเงินดักทอง
อืม
มีทรัพย์นะครับนะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อ่าอาจารย์แนะนำให้เป็นแบบนี้นะครับ
หนูปรับอันนี้อยู่ค่ะ
อ่าน้องน้องปัด
หนูลองทำอันนู้นอยู่
อ่านั่นแหละอันนี้ก็คือมาอธิบายความเป็นพลักษ์และพอ่าพลักษ์เนี่ยเป็นศาสตร์ชั้นสูงไม่ได้เหมือนวิธีการลงนะทั่วไปนะครับเป็นศาสตร์ชั้นสูงพลักษ์ก็พูดตรงตัวอยู่แล้วว่าพลักษ์ใครเห็นก็รักแม้กระทั่งศัตรูเนี่ยยังยอมสยบด้วยบารมีของพลักษ์หรือความรูปเหมือนความมีเสน่ห์มีความเป็นออร่าคนบางคนนะสังเกตไหมบางคนเขาไม่ได้หน้าตาดีมากนะนุ่นหรือว่าบางคนเขาไม่ได้หล่อเหลามากแต่ทำไมเขาดูมีเสน่ห์ เพราะเขามีออร่า อันนี้มันคือเรื่องจริงนะมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบโอ้โหสวยหล่อขนาดนั้นเนี่ยคนจะมาดึงดูดบางคนสวยหล่อก็ยังไม่มีเสน่ห์เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อนะอันนี้ก็คือให้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่ใครที่เชื่อก็เขาเรียกอะไรก็มีครูบาอาจารย์คุ้มในตัวแต่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่เราก็อ่าเขาเรียกอะไรอย่าอะไรกันนะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่า
อีกสองร้อยหนึ่ง
ทุกคนที่ต้องการบูชาหรือต้องเข้ามาหาการต้องการเข้ามาหาอาจารย์เนี่ย ตอนนี้อาจารย์จัดการให้เรียบร้อยแล้ว
ต้องบอกว่ามาหาอาจารย์ตอนนี้ยากมาก
ต้องต่อคิวไง
ต้องต่อคิวดังนั้นวันนี้คือแบบเรียกว่าเป็นโอกาสพิเศษแบบ
มา ใช่
fast track สำหรับ
ใช่ครับ
เอฟ ซี ของสามนอเลย
ใช่
ที่จำได้มีโอกาสและล่าสุดเห็น
เอาบ้องต้อง
ได้แค่พันห้าร้อยเส้นนะ
ว่า คือล่าสุดเนี่ยคนที่มาที่สำนักอะไม่ได้เจอด้ายแดง
ไม่เจอ
แล้วเห็นว่าอาจารย์เพิ่งทำพิธีแล้วเพิ่งมาสดๆร้อนๆแบบนี้
กำลังร้อนๆเลย
ร้อนเลยนะ